ออกได้ทุกอาชีพกับรถคอกเพลาลอย พร้อมของตกแต่งเยอะแยะมากมาย รองรับน้ำหนักได้ 5 ตัน ประวัติดีจัดฟรีดาวน์ ใครสนใจรีบมาจับจองเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกคลิปหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บมาในภาษากลางนะคะ พูดใต้ไปหลายคลิปวันนี้ขอรีวิวแบบภาษากลางกันบ้างนะคะ แบบถนัดถนัดเหมือนคนกรุงเทพ วันนี้นะคะน้องแป๊บจะมารีวิวรถเข้ามาใหม่ๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่ อยากได้ปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆ ไปวิ่งงาน คันนี้คันเดียวจบไม่ต้องตกแต่งเพิ่ม เราเสริมในส่วนของช่วงล่างมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มยังไงบ้าง เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้นี่เลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเราคันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นกระจังหน้าหมูป่านะคะ ก็จะมีเขี้ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำของเขา เป็นกระจังหน้าของปี 2020 กันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวปี 20 เน้นๆเลย คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีเทาดำ เป็นสีที่ลูกค้าค่อนข้างจะหากันมากๆเลย ดูแลรักษาง่าย เรามีของตกแต่งอะไรให้บ้าง เดี๋ยวตามมาชมในส่วนของสภาพด้านข้างกันบ้าง คันนี้น้องแป๊บปรุงแต่งมาให้เลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กเวลนะคะแม็กใหม่ไปเลยนะคะ จัดไปให้เลยนะคะ ทั้งล้อหน้า 2 ล้อนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้แต่งแบบนี้ หรือใครอยากได้ล้อ TE 37 ก็ว่ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว Entry แล้วนะคะ เป็นเครื่อง 2.8 Entry นะคะ รูปทรงของเขาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ก็คือจะออกแบบแนวสไตล์ใหม่ๆนะคะ ความคงเดิมรถของเราแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ปีใหม่ๆแน่นอนนะคะ มันจะแข็งนิดนึง นี่เลยนะคะ ก็คือรถเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ นี่เลย แข็งนิดนึงนะคะ ฟังจากเสียงนะคะอาร์คเมกอาร์คนะคะ เรายังเห็นแบบเด่นชัดเลยนะคะ ว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ให้เห็นแบบตัวรถสภาพเดิมๆเราเน้นรถสวยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ในส่วนของตัวรถของเราที่เอามาขายคุณลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลย เดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพตัวด้านข้างของตัวรถนะคะคันนี้มาพร้อมคอกแน่นอนนะคะคอกของเราก็เป็นคอกแป๊บน้ำเงินอย่างดีนะคะแซมเลสมาให้ด้วย เพื่อความแข็งแรงทนทานในการขับขี่ ความสูงของเราก็ได้มาตรฐานนะคะ ความสูง1เมตร8จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าคะจดทะเบียนจากวิศวะมาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้าง คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะคะแต่เป็นแม็กนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีดำตัดกับสีน้ำเงินโอ้โห อันนี้เราก็ปรุงแต่งมาให้แล้วนะคะ ทั้ง2ล้อล้อหลังเป็นยางมิชลินนะคะ XCD 2เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ว่าแต่งมาจัดหนักจัดเต็มยังไงบ้างนะคะ ด้านหลังของเราก็นี่เลยนะคะ มีเหล็กกั้นด้านหลังนะคะ เป็นเหล็กไทเทเนียม อันนี้แค่ออเดิร์ฟเดี๋ยวจัดเต็มในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะคะ ในส่วนของช่วงล่างบอกได้เลย โอ้โห อันนี้คือ7สี7แสงหรือว่ายังไงนะคะ คือโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อกระทะผ่าเพลาลอยแล้ว เสริมแหนบมาให้นะคะ10 แผ่น และในส่วนของโช้คนะคะ โดดเด่นสีเขียวสีแดงสีเหลือง อันนี้โช้คของเรามีมาให้ทั้งหมด 3 คู่หรือว่า 6 ต้น แน่นอนเลยนะคะบรรทุกไปเลยหรือว่าบรรจุไปเลยนะคะอาตันเอาอยู่แน่นอนนะคะคันนี้สาแหรกตรงเตงสกีมีมาให้ครบ คันนี้น่าจะเสริมกระบะล่างมาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากจะได้รถปรุงแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ สีโดดเด่นนะคะใครเห็นต้องเหลียวแน่นอนนะคะคันนี้แนะนำเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ด้านหลังก็โอ้โหตกแต่งมาให้แบบว้าวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของสีสันนะคะ ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอน รองรับน้ำหนักได้ 5 ตัน ใครที่อยากจะได้รถนะคะ ไปบรรทุกนะคะ พืชผลทางการเกษตรนะคะน้องไปบอกว่าช่วงนี้แจ่มมากๆเลยนะคะ ทุเรียนเอ่ยนะคะ สวนปาล์มเอ่ยนะคะ พืชผลทางการเกษตรก็คือจับมากๆนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนภายในค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ของตกแต่งเรามีมาให้เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับคันนี้บอกว่ายินดีภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นปี 20 แน่นอนนะคะ ระบบของเขาก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ภายในนะคะ สวยงามมากๆนะคะ กว้างขวางเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ปรับเบาะนิดนึงนะคะ ขาสั้นแต่ขอรีวิวแบบยาวๆนะคะสบายๆ คันนี้ก็ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ออกแบบมาแบบเบาะกว้างขวางนะคะสำหรับคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร แล้วก็ออปชั่นภายในของเขาแน่นอนนะคะ มือโปรแน่นอนนะคะสำหรับ Revo หน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้วนะคะ ใช้งานได้แบบปกตินะคะ ช่องเสียบ USB นะคะ มีมาให้ครบนะคะ นี่เป็นทัชสกรีนสามารถสัมผัสเหมือนรถ ซีดานหรูก็ว่าได้นะคะ ระบบแอร์ก็ใช้งานแบบปกตินะคะ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ5 speed ผู้หญิงใช้งานได้ง่ายตกแต่งหัวเกียร์มาให้พร้อมซิ่งจริงๆเลยนะคะ และคันนี้เรามีในส่วนของบูทนะคะนี่เลยนะคะ มีมาตกแต่งมาให้สายซิ่งคันนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนเลยนะคะ คันนี้ที่สำคัญเลขไมล์น้อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้าง โอ้โห เลขไมล์คันนี้บอกได้เลยว่าเลขไมล์อยู่เพียง 61,974 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้พูดได้ว่าเลขไมล์น้อยจริงๆนะคะ ออปชั่นภายในของเขาก็ถือว่าของ Revo ออกแบบมาดีมากๆนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของ นี่เลยนะคะ ตัวในส่วนห้องเครื่อง เดี๋ยวนะคะน้องแป๊บจะให้ชมในส่วนของห้องเครื่อง ว่าเครื่องคันนี้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ รถเพิ่งมาน้องแป๊บก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าเห็นก่อนใครๆแน่นอน เพราะว่าใครที่พลาดคันก่อนหน้านี้ที่แป๊บรีวิวอยู่นะคะ คันนี้มาแล้วนะคะ ก็รีบจับรีบจองรีบเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ ในส่วนของสภาพห้องเครื่อง ตัวเครื่องก็เป็นตัวเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ เราสามารถดูได้เลยนะคะ ทุกชิ้นส่วนคานก็เป็นคานเดิมๆนะคะ มีเม็ดอาร์คแต้มสีมีมาให้ครบนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 หรือว่า 2008 นะคะ ตัว Entry แผ่นเพจมอกสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวน็อตก็เป็นตัวน็อตเดิมๆนะคะ แผงกันความร้อนเราก็มีมาให้นะคะ นี่เลยนะคะ เราสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ ว่ารถของเราเดิมๆหรือเปล่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถทำงานทำเงินนะคะ ปีใหม่ๆไม่น้อยๆ แต่งแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ คันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆประมาณ 84 งวดอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคให้อีกครั้งนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นรถคอกหัวเดี่ยวนะคะ เป็นเครื่อง 2.8 คันนี้ตัวเป็นตัว Entry นะคะ เป็นปี 2020 เลขไมล์ประมาณ 60,000 นิดๆ เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้เราขายอยู่เพียงนะคะ ราคา 598,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ช่วงล่างเราแต่งมาให้ครบนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ คันนี้วิ่งงานได้ตลอดยาวไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจรถรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 ย้ำสักนิดนึงค่ะช้าๆนะคะ 0611786999 นะคะ สนใจรีบโทรมาเลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปแล้ว แล้วเจอกันคลิปใหม่วันแป๊บจะมารีวิวอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย